สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุกผู้จุกคนครับ มากินข้าวด้วยผมเห็นแล้วเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมได้เมนู น้ำพริกห้าจิ้น หรือว่าน้ำพริกห้าหมูสับครับ แบบทางเหนือครับ แบบเหนือๆแต้ๆเลยนะครับ เป็นน้ำพริกห้าจิ้น น้ำพริกห้าหมูสับครับ อย่างผักกับก็มีนะครับ ผักจีนึ่ง มะน้ำแก้ว นี่เป็นผักนอกครับ นี่มะเขือน้อยนะครับ มะเขือน้อยนึ่งครับ ก็โตมีหลายๆอย่างมาน้ำครับ ที่สำคัญครับผม ลวกไข่มากับเลยครับ เข้ากันดีขนาดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ มาลุยด้วยผมเลยครับ น้ำพริกห้าจิ้น หรือว่าน้ำพริกหมูสับ น้ำพริกร้า น้ำพริกปลาร้าหมูสับ อู้ไทยบ่ค่อยชัดนะครับ ผมตำบ่ค่อยเผ็ดนะครับ ผมจะโอจี้เลยครับ เพื่อความสะใจ เพื่อความเหมาะครับ นี่ครับ แบบเมี่ยงๆครับ นี่ครับ ผักนอกมานึ่งกับครับ น้ำพริกห้าจิ้นแบบทางเหนือ จิ้นก็เป็นจิ้นหมูสับ ผมตำบ่เผ็ดครับ ผมจะโอดนี่นะครับ ไข่ครับ ไข่ลวก ถ้าน้ำพริกห้าจิ้นเข้ากันครับ มาน้ำแก้วครับ ลองผ่อนะครับ คลิปที่ผมเนี่ยลงหน้าไปนะครับ ก็เป็นวิธีทำนะครับ วิธีทำน้ำพริกห้าจิ้น แบบทางเหนือครับ จิ้นนี่ก็จะจิ้นหมูสับครับ สามจั้นสับ เดี๋ยวคั่วๆก่อนครับ ลงกับพักหนึ่งครับ นี่จะเหมาะ พอครับ มะเขือเจ้าพระยา นึ่งรวมกันเลย อ๋อ ไข่ ไข่ยางมะตูม เผ็ดเหมาะๆ บ่เผ็ดล้ำครับ เผ็ดตำลำนี่นะครับ สาบห้าหอมหมูสับ นี่เป็นมะเขือนึ่งนะครับ มะเขือยาวแต่เปิ้นมีพันธุ์นึ่งนะครับ นี่แก่นแก่สุดแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ที่เฮาเอาไปตำนั่นก็แหมอย่างหนึ่งครับ นี่แก่สุดใหญ่ตึกเอครับ นี่เป็นมะนาว น้ำเต้า สวนข้างบ้านป้าเปิ้นฮดน้ำผักครับ ใจ๊สปริงเกอร์ฮด งามครับ ไข่ยางมะตูม ครับ ไปเลย น้ำแก้วนึ่ง หวาน มัน นี่เป็นผักจีครับ นี่ผักชีลาว เหมาะครับ หยอดยังไงนี่ครับ เตรียมไว้ก่อนเลย โอนมาครับ นี่ ผักกับหลายๆ อย่างครับ ป้อแม่ปี้น้อง กับน้ำพริกห้าจี้นี่นะครับ น้ำพริกปลาร้าหมูสับ ตามมาถ้วยใหญ่ๆเลย บ่เละบ่ได้ ไข่ ไข่ยางมะตูมครับ เข้ากันดีขนาดครับ ครับ น้ำพริกห่าจิ๊นนี่นะครับ ป้อแม่พี่น้องก็ลองผ่อนะครับ ลวกไข่ยางมะตูม ต้มไข่ยางมะตูมกับตวย หอมห่า แล้วก็หอมหมูสับ มันน้ำเต้า โต ผักหนอกนึ่งครับ หม้อแหกกับแล้วครับ ป้อแม่พี่น้องเฮ้ย ป้อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผ่อนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ตวยผ่อได้นะครับ สูตรไผก็อาจจะบ่เหมือนกันนะครับ แต่ละสูตร เพราะว่าอาหารนี่ครับ บ่มีก๋านต๋ายตั๋วเนอะครับ เมนูอาหารทุกอย่างนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ตี้ก๋านจิ้มของคนเยียะนะครับ จางพริก จางเกลือกะ จางผงชูรสกะ ใส่เข้าไป ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักครับ มะเขือ โอ้ย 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 เสียงเสนะ หวานเมาะ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมากิน น้ำพริกห้าจิ้น หรือว่า น้ำพริกปลาร้าหมูสับนะครับผมใส่หมูสับแล้วก็ไปคั่วหมูสับให้หอมๆแล้วก็มาปรุงเป็นน้ำพริกห้าจิ้นนะครับห้าก็ไป ตุ๋น ให้ทำซุปก่อนครับ เชฟดีวิธีทำนะครับผมก็ลงหลวงหน้าไปเรื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็พ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปพอได้เนื้อครับ ว่า วิธีง่ายอย่างไรนะครับก็ไปประยุกต์เอานะครับเอาไปปั๊บไปเปลี่ยนครับ ให้ถูกปากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ให้ถูกปากพ่อแม่พี่น้องครับผมกินล้ำอยู่ตีคนมักเนื้อครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุผู้คนนะครับท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจุผู้คน อยู่ดีมีใจคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา รับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนขาดแคลนแก่ขอให้ได้เป็นเงินล้าน อย่าให้มี โรคภัยไข้เจ็บมาทำลายร่างกายจะให้มีศัตรูมาทำลายร่างกายและจิตใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆอย่างเลยนะครับให้มีจิตใจสดชื่นเบิกบานจุดทูกคุณนะครับ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับว่าบ่ว่าจะเป็นคลิปปาไปดูสถานที่แอลสถานที่ตั้งไหนคลิปดี ทำเมนูอาหารให้พ่อแม่พี่น้องได้พอครับก็เป็นแบบตั้งเหนือนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็เป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ